ค่ะ วันนี้ก็ครัวลั่นแค้มป์ของเรานะคะออฟก็พาทำหมี่กะทิ นะคะหมี่กะทิ ออฟเพิ่ง ลวกเส้นไปเมื่อกี้ นะคะ อ่าลวกเส้นอย่าให้อย่าให้เส้นมันมันนิ่มเกินเนาะ อย่าให้มันเละ
แล้วทำไมต้องชิมด้วย
<laughs> ให้รู้ว่ายังมีความหนึบอยู่ไง เวลาลวกเสร็จให้เจียวกระเทียมเจียวถูกต้องไหม เขาเรียกกระเทียมเจียวป่ะที่มีน้ำมันกับกระเทียมเจียวอะ เอามาคลุกเพื่อไม่ให้เส้นมันเหนียวติดกันแล้วก็หั่นต้นหอม โรยโรยโรยลงไปหน่อยก็จะได้แบบนี้นะจ๊ะ
แทนแท
หอมด้วย
น
มา เรามาเริ่มทำ น้ำหมี่กะทิกัน อ่ะก่อนอื่นออฟให้ดูก่อนว่าเรามีอะไรบ้างเครื่องปรุงนี่ค่ะ เราใช้อะไรบ้างเนาะ โดยส่วนหลักของมันเลยก็คือหมูสับถ้าคนชอบกุ้ง ก็สับเนื้อกุ้งใส่ด้วยก็ได้นะคะก็จะมีน้ำมะขามเปียกถั่วลิสงบดไม่บดตำโขกๆหยาบๆนะคะไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้นะคะ เต้าเจี้ยวพริกแกงนะคะกะทิ นะคะ
กะทิยี่ห้ออะไรก็ได้อืม
อ่าใช่ ออฟใช้ น้ำตาลปี๊บ น้องต้นบอกน้ำตาลถุง <laughs> นะคะออฟใช้อันนี้เพราะว่ามันจะได้มีกลิ่นหอมหรือใครไม่มีก็ใช้น้ำตาลทรายได้นะคะแล้วก็ผงปรุงรส ผงนัว แล้วก็ น้ำปลาน้ำปลาเนี่ยค่อยๆเหยาะใส่เพราะว่าเต้าเจี้ยวมันจะมีความเค็มอยู่แล้ว
แก๊สจะพอไหม
ไม่รู้ไม่พอค่อยเติมหยอดกะทิลงไปก่อนนิดนึงเพื่อเราจะผัด พริกแกง
ผัดพริกแกงกับกะทิ
ใช่หรือผัดถ้าอยากให้มันขึ้นมันเอาน้ำมันลงไปผัดกับพริกแกงก่อน แต่ว่า ก็ไม่ค่อยชอบกินมันเท่าไหร่
โอ้ใส่ไปหลายอยู่ ก็รอให้มัน
แตกมัน
แตกมันเนาะ
ให้มันมันให้มันหอมก็ค่อยเติมถ้ามาว่าน้ำมันขอดเราก็เติมกะทิลงไปอีกนิดนึง
สักสามชั่วโมงครึ่งจะได้ไหม
<laughs> นานขนาดนั้นก็ไม่ต้องกินหรอก
โอ้โห ต้องกินคนเรามันต้องกิน
อ่ะกะทิลงไปเลยจ้ะทีนี้
เติมกะทิลงไปอ๋อหมายถึงว่าเมื่อกี้ เติมไปนิดหน่อยก่อนตอนนี้ก็ใส่ไปเยอะละ
อ่าแต่ก็เหลือไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราเอาหมูลงไป รวนกับกะทิ
ต้องคอยดูแก๊สนะ วันก่อนแก๊สหมดไม่รู้เรื่องนั่งค้นอยู่นั่นน่ะ
โอ้ยเดือดพอแปะพอแปะพอพับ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 
เดือดแล้วก็ใส่หมูสับที่เตรียมไว้ลงไป แล้วปิดไฟเอาขึ้น
<laughs> จาน โอ้ย
อะไรนะ
เพื่อนนี่แม่ ยียีหมูให้มันแตกออกจากกันมันจะได้ไม่เป็นก้อนนะคะ
วัยรุ่นก็เงี้ยแหละใจร้อน
รุ่นอยู่เหรอเนี่ยรุ่นไหน ฮะ
แค่อายุเยอะไม่ได้แก่
ครับ
เตรียมเพลงมาเปล่าวันนี้
โอ้ ไม่เตรียม
ไม่เตรียมเลย
พอก่อนคนจะเบื่อ
<laughs>
เติมกะทินะคะที่มันเหลือลงไปแล้วก็เติมน้ำเปล่าด้วยนะ
ใส่ไปหมดกล่องแล้วเมื่อกี้
ใช่คือประมาณห้าร้อยกรัมครึ่งกิโล โอเค
ห้าร้อยมิลมั้งเป็นลิตรครึ่งลิตร
น้ำมะขามเปียกค่ะ
อ๋อมันออกเปรี้ยวด้วยเหรอหรือว่า
ใช่ใช่เปรี้ยวหวานหน่อย
อ๋อ ใส่ไปสักสามทัพพี
ผงปรุงรสคนอลงไป
อันนี้ใช้เป็นผงคนอนะไม่ใช่ผงนัว
ผงนัวไม่ได้ใส่ แล้วก็เต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยวอีกนิดนึง อืมประมาณสองช้อนโต๊ะ
เดี๋ยวก็น้ำตาล
น้ำตาลถุง
ถุงของน้องต้น
เยอะไหม
ให้มันออกหวานอ่ะมีกะทิต้องออกหวานค่ะ
อ๋อนี่ประมาณสามสิบช้อนชานะฮะ
<laughs> จะให้มันเยอะเรียกเป็นโต๊ะก็ได้ไม่ตั้งหลายเยอะขนาดนั้น
พลังการตีไข่รุนแรงมาก
ไข่เป็ด
ใส่ไข่ด้วย
โอเคใส่ถั่วลิสงลงไปก่อน
ถั่วลิสงใส่เยอะหรือว่าหมดนี่เลย
หมดนี่เลย
อันนี้มันแล้วแต่ชอบหรือว่ามันควรจะ
ถ้ามันเยอะมันก็ได้กลิ่นหอมของถั่วลิสงไงแล้วมันก็อร่อยใช่เวลากินแล้วมันได้เยอะ
อ๋อเป็นเรื่องของความหอม
อ่าทีนี้นะ
เหมือนดูไอ้นี่เลยขนมจีน ใส่ไข่ลงไปครับ
ต้องยกสูงๆเพื่อจะให้มันได้เส้น
ตื ดมันจะได้กระเด็นไม่ใช่ อ๋อลมตี โอเค เสร็จแล้วมั้งเนี่ย
จ้ารอไข่เซตตัวก่อน
รสเขาจะต้องออกยังไงครับ
เปรี้ยวหวานเค็มนิดๆไม่ใช่ว่าเปรี้ยวมากนะเปรี้ยวเปรี้ยวน้ำมะขามเปียกอ่ะ
สามรส อืม
อ่า แต่มีกะทิต้องหวานนำค่ะ
เขากินกับพริกทอดได้ไหม
ได้ แต่ออฟกินกับพริกป่น มันจะได้แซ่บๆ
อร่อยใช่ไหมวันนี้ ชิมแล้วใช่ไหม
เส้นแบบ เหนียวหนึบพอดีเลย
เหนอ แจ๋วแจ๋ว
อืม อ่ะ
อันนี้ของในบ้าน
แม่กับเฮีย
เอาเส้นใส่จาน ต้องคลุกน้ำมันไว้กันเส้นติด
เออมาใส่หอมให้มันหอม
อืม
อ่า
อุ้ยผักนี่น่ากินจังเลย ถั่วงอกดิบ ใส่ไปให้ล้น
ราดเยอะๆจะได้หอมๆจะได้
หนึ่งจานจะเป็นแบบนี้
ของอ๊อฟนี่ค่ะ พริกป่น <laughs>
พริกป่น โอ้โห
มันถึงแซ่บ
ไปครับ
ครับ
มาถ่ายรูปหน่อย มันถึงได้เยอะแยะขนาดนี้อุ
โอ้
อืม
จ้ากินแล้ว
เก็บไว้เป็นหลักฐาน เป็นไงมั่ง ปิดหรือยังวะปิดละ เป็นจังใดบ้าง
เมนูนี้เมนูนี้เด็กก็ทานได้
อ๋อมันเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว
อืม
น้ำแห้งละ แห้งอย่างไว
ใช้แค่หมี่ด้วยก็ได้
อ๋อ อันนี้ยังมีอยู่อีกเหรอเก็บที่ไหนมา
<laughs> หลังบ้าน
อ๋อต้นหลังบ้านเมื่อวานไม่ได้เก็บอะเนาะ
ก็เก็บหน้าบ้าน
อืม
เห็นไหม
อืมนกอะไรตัวจิ๋วๆสีขาว
ไปหาซื้อ เมื่อเช้าไปหาซื้อผักติ้ว
ตัวเนี้ยเหรอ
อืม หมี่กะทิมันต้องกินผักกับที่มีรสชาติออกฝาดๆหน่อยมันจะเข้ากัน
อืม
ออกเปรี้ยวด้วยพวกผักเม็กผักติ้ว หัวปลีผักสลัด ก็กินนี่ไม่เกี่ยวแต่ชอบ
<laughs>
<laughs> อืมดูพริก
อเมริกาแสนกว่าคน
ไปเร็วมากเนาะ
อืม ขอส่งกำลังใจไปนะทางทุกๆประเทศ ที่เจอวิกฤตหนักๆมันก็จริงๆแหละที่เขาบอกให้หยุด หยุดเชื้อเพื่อชาติอะ
ใช่ มัน
อยู่บ้าน
คือ ยิ่งคนเจอกันเยอะมันก็ยิ่งติดง่าย
อืม เข้ากันนะ
ต้องกระถินฝักฝักอ่อน
อ๋อ มีอยู่นะแต่ว่ามัน เริ่มไม่อ่อนละ
ฮะใช่
เริ่มเริ่มแข็งไปละ อยากกินผักขา ครับเนาะ
มันออกยอดก่อนเดี๋ยวตำส้มตำให้กินจะผักขา
<laughs> พี่ชายบอกว่า ตุนมาม่าไว้เป็นลังยังไม่ได้เปิดเลย บอกเอามาคิดทำอะไรหน่อยสิ
เราพาทำมาม่าผัดขี้เมา
<laughs> อืม เดี๋ยวจะกินกล้วยทีละสองหวีให้ดู
<laughs> ไม่เคยกินเลยลูกมันเนี้ยกินแต่เนี่ยมัน
มัน หัดแล้ว
เดี๋ยวละ
อย่างเงี้ยแหละอร่อย
กล้วยนี่มันมีประโยชน์ตั้งแต่ต้นยันใบเลยนะ
โอเคเนาะสำหรับเมนูนี้ง่าย
ลองไปทำกันดูนะคะ
ๆนี่กล้วย
เด็กก็ทานได้เนาะเพราะมันมีออกรสหวานแล้วก็ มีหมูมีไข่นะคะใครชอบกุ้งก็ใส่เข้าไปด้วยก็ได้แล้วก็
ครับ
เร็วด้วย เนาะเราลวกเส้นอะไรไว้เสร็จแล้วก็มาทำน้ำราดก็ทานกับผักคนชอบผักเยอะๆยิ่งดีเลยค่ะเอาอะไรมาทานกับแกล้มด้วยก็ได้ เนาะ
ทำทานกันอยู่บ้านครับอย่าเพิ่งออกไปไหนกันเลยเนาะเสี่ยง
สำหรับใครที่ชื่นชอบเมนูหมี่กะทิของออฟนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วคอยดูนะคะว่าวันพรุ่งนี้ออฟจะพาทำอะไรทานพรุ่งนี้คงเป็นเมนูเย็นแหละ
อื
<laughs> เพราะตอนเช้าต้องไปสอนพิเศษโอเคนะคะเดี๋ยวยังไง
ม อืม
พบกันกับเมนูวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย